สวัสดีค่ะ อิ่มเอม จบจาก NABA Fashion Design ค่ะ ถ้าให้รีวิวเอ่อ environment ที่มอเนี่ย เรียกได้ว่าครบครัน cafeteria student lounge แล้วก็ห้องเรียนก็มีครบแล้วก็ได้มาตรฐานที่ดี นอกจากนี้นะคะก็ยังประทับใจเรื่องของอาจารย์ โดยเฉพาะ connection ของอาจารย์นะเขาจะ worldwide มาก ๆ เลย มีตอนนึงที่เราเหมือนกับต้องการข้อมูลในเรื่องของ recycling อาจารย์เขาก็มี connection พิเศษ ให้แบบเออไปคุยกับคนนี้นะว่า sustainability แล้วก็แฟชั่นเนี่ย combine กันยังไง แต่ว่าต้องขยัน consult กับอาจารย์นะ คือจะต้องเอางานเนี่ยไปโชว์ให้เขาดูแล้วก็พูดคุย คอร์สที่เรียนก็รู้สึกว่าครอบคลุมมาก ๆ เลย แล้วก็จะได้เรียนการออกแบบวาดรูป drawing ต่างๆ stylist การถ่ายภาพ แฟชั่นฟิล์ม ออกแบบผ้า textile accessory ด้วย แล้วก็ได้ลองทำงานจริงด้วยเหมือนกัน ในเรื่องของเพื่อนๆ ก็คือมีหลาย ๆ ชาติเลย อะไรเงี้ยก็แลกเปลี่ยนในด้านวัฒนธรรมกันตาเบรกก็แบบเออไปทำกับข้าวบ้านเพื่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยชิลๆไลฟ์สไตล์วิถีชีวิตในมิลานนะคะ ตอนแรก ๆ ที่มาเนี่ยก็แอบ culture shock นิดหน่อย พอเราเออเริ่มปรับตัวได้อะไรหลาย ๆ อย่างก็สนุกขึ้นแล้วก็ชิลขึ้นมาก ๆ เลย โดยเฉพาะเราชอบเออระบบการขนส่งของเขานะคะ พวก tram metro อะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าเชื่อมต่อกันดีมาก ๆ เลย แล้วก็ถ้าเกิดใครที่กังวลว่าเออไม่ได้ปูพื้นภาษาอิตาลีมา ในมุมเรานะคะ รู้สึกว่าอยู่รอด คืออยู่ไม่จำเป็นต้องรู้ภาษาอิตาลีก็ได้อะเออ ก็สามารถมาลองใช้ชีวิตหรือว่าเรียนที่นี่ได้นะคะ สามารถแบบไปเที่ยวหลาย ๆ ที่ด้วยรถไฟอย่างสวิตเซอร์แลนด์อะไรเงี้ยมันไกลมาก ๆ หรือว่านั่งเครื่องไป หนึ่ง ชั่วโมง หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งไปสเปน ไปฝรั่งเศสเนี่ยก็สะดวกมาก ๆ เลย ถ้าใครเป็น big fans of pasta หรือว่าพิซซ่าอะไรเงี้ยแนะนำให้มาที่นี่เลยนะคะ ใครที่ยังต้องการอาหารไทยอยากที่นี่ก็มีร้านอาหารไทยดี ๆ อยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็พวกวัตถุดิบจากประเทศไทยอะไรต่างๆ เนี่ยก็มีในซูเปอร์เอเชียก่อนที่จะตัดสินใจไปเรียนข้อมูลสำคัญมากๆเลย ขอบคุณ ArtVise Education นะคะนำดีแล้วก็ช่วยเหลือเราดีมากๆเลย ก็ถ้าใครอยากรู้เรื่องไลฟ์สไตล์หรือว่าวิถีชีวิตอะไรอย่างนี้มากขึ้น ก็สามารถไปดูได้ที่ช่อง YouTube พิชยา Channel นะคะ